สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมที่มีข้าวเหลือๆหรือว่าข้าวที่บูดแล้วเราอย่าไปทิ้งค่ะ เรานำมาทำเป็นปุ๋ย เป็นประโยชน์ต่อต้นพืชเป็นอย่างมากเลยค่ะ นี่คือข้าวเหลือที่เรากินไม่หมดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำปุ๋ยกันเลยค่ะ โดยเราก็จะนำข้าวเทใส่ลงในภาชนะเลยค่ะ มีข้าวเหลือเท่าไหร่เราก็จะนำมาทำค่ะ ในการทำปุ๋ยของเราก็จะมีตัวช่วยค่ะ เราก็จะใช้กะปิค่ะ เราจะใช้กะปิหนึ่งช้อนค่ะ กะปิเขาก็ผ่านการหมักกลายเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์มากเลยค่ะ ช่วยบำรุงดิน บำรุงราก ทำให้ต้นแข็งแรงค่ะ ตามด้วยผงชูรสหนึ่งช้อนค่ะ ผงชูรสก็จะช่วยเร่งการแตกใบอ่อน ทำให้ใบเขียวงามแล้วก็เร่งดอกเร่งผลด้วยค่ะ และสิ่งสุดท้ายเราก็จะใส่น้ำซาวข้าว เราหุงข้าวทุกวัน เราก็ไม่ทิ้งน้ำซาวข้าว เราก็จะใส่ลงไปผสมรวมกันค่ะ เราใช้น้ำซาวข้าวประมาณหนึ่งลิตรค่ะ น้ำซาวข้าวก็จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้ต้นพืชนั้นแข็งแรงค่ะ และเราก็จะทำการขยำขยำทุกอย่างให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายโดยเราไม่ต้องไปเสียเวลาหมักด้วยค่ะ หรือเพื่อนๆจะนำไปหมักก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วเขาก็เป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมากรองเอาแต่น้ำเลยค่ะ การที่เรากรองเอาแต่น้ำก็เพื่อที่เราไปรดเขาจะไม่ติดตันที่หัวฉีดค่ะ ปุ๋ยข้าวบูดก็จะทำง่ายๆเลยค่ะ เมื่อเราไปรดแล้วพืชผักของเราก็จะงามเป็นอย่างมากค่ะ และเราก็ได้ปุ๋ยชั้นเลิศที่จะนำไปรดพืชผักในสวนของเราแล้วค่ะ ส่วนอัตราการใช้หนึ่งเหยือกก็จะประมาณลิตรครึ่ง เราก็จะใส่ไปประมาณห้าช้อนค่ะ สูตรนี้สามารถใช้น้ำได้ถึงสิบลิตรเลยค่ะ แล้วเราก็นำมารดต้นมะม่วงหาวมะนาวโฮญี่ปุ่นกันค่ะ ก็จะช่วยให้เขามีการแตกใบอ่อนที่เยอะ ก็จะกลายเป็นพุ่มที่ใหญ่มากเลยค่ะ และนี่คือพืชผักใบของเราค่ะ ก็จะเป็นผักบุ้งจีน เราก็จะใส่บัวรดน้ำมารดเขา เขาก็จะช่วยบำรุงดิน บำรุงราก ทำให้ผักบุ้งนั้นโตไว ต้นแข็งแรง แล้วก็มีรสชาติที่หวานกรอบอร่อยอีกด้วยค่ะ ส่วนไม้ประดับต้นดอกสร้อยทอง เราก็จะมารดเขาอยู่เป็นประจำ ก็จะช่วยให้ยอดเขาพุ่งใหญ่พุ่งยาว มีน้ำหนักดี แล้วก็ยังช่วยให้แตกแขนงไปเรื่อยๆได้อีกด้วยค่ะ เพื่อนๆที่มีข้าวเหลือข้าวบูดอย่าไปทิ้งนำมาทำเป็นปุ๋ยต้นพืชผักงามมากเลยค่ะ